สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง คลิปภาพมัดตัวหลายพรรคเสี่ยงโดนยุบพรรค เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนันทิวัฒน์สามารถ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ซุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักการเมือง มีความเก่งในการทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย หรือจะพูดว่าไม่กลัวการทำผิดกฎหมาย ชอบเดินไต่ลวด ชอบเลี่ยงกฎหมาย หรือพูดง่ายๆว่าชอบโกง จับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็รอด นักการเมืองพวกนี้มักมีความเชื่อว่าเป็นนักการเมืองจะทำอะไรก็ได้ไม่ผิด แต่ถึงจะผิดสักวันจะสามารถออกกฎหมายยกเว้นความผิดที่ตัวเองก่อไว้ได้ มันเกิดอะไรขึ้น โมฆะบุรุษคนที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยตัดสิทธิ์ทางการเมือง จะไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ แต่คนเหล่านี้กลับเข้ามาแสดงบทบาททางการเมืองแบบเย้ยกฎหมาย บางคนบางพรรคตั้งให้มีตำแหน่งบนเวทีหาเสียง กระโดดขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงทางการเมือง ชี้นำโฆษณานโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้ง มีบทบาทมากกว่าคนอื่นๆ พรรคการเมืองหลายพรรคกำลังสุ่มเสี่ยงใช้คนนอกพรรคชี้นำครอบงำพรรค บางพรรคเข้าใจเอาเองว่าคนเหล่านั้นสามารถเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ อันเป็นความเข้าใจผิด ปัจจุบันยังไม่ยุบสภา ยังไม่เปิดรับสมัคร ยังไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้ง ดังนั้นจึงยังไม่มีผู้ช่วยหาเสียงแน่นอน ไก่จะเกิดก่อนไข่ไม่ได้ ปกติผู้ช่วยหาเสียงชื่อก็บอกชัดๆว่าเป็นผู้ช่วย ไม่ใช่ตัวจริง ไม่ใช่ตัวหลัก ทำหน้าที่ง่ายๆ และผู้ช่วยหาเสียงจะเป็นผู้ช่วยให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งคนหนึ่งเท่านั้น ช่วยหาเสียงให้ผู้สมัครได้หนึ่งคน ไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงของพรรค ต้องไม่ใช่ผู้ปราศัยหลักบนเวทีของพรรคการเมือง ต้องไม่ใช่พูดแทนพรรคหรือชี้นำนโยบายของพรรคได้ รู้นะว่าเป็นใครบ้าง คลิปภาพชัดเจน ตัวใครตัวมัน ไม่แปลกใจถ้าจะมีใครฟ้องยุบพรรค Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ